ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ห่างไกลกัน คุณมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ช่วงนี้ความรักค่อนข้างดีนะคะ ใครที่กำลังคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดิน คิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนนะคะกำลังรอคอยใครบางคน คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่คุณรอคอย มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่านะคะ ช่วงนี้คุณเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคุณแม่นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้กำลังคิดที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศคิด มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ใครคิดจะเดินทางไกล มีโอกาสได้เดินทาง หลายๆคนรอเงินก้อนอยู่นะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณจะมีโชคนะคะ ในช่วงนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคุณแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีม่วง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีแดง ให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณ สองเก้าสาม นะคะ สองเก้าสาม นะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ